โอ้รอบนี้สองหน่วยเลยไหม
ไปเอาโทรศัพท์ก่อน
หึ
รอบนี้กูไม่พลาดสายตาหรอก โอ้ย สั่งทุเรียนมานะ รีบกินเนี่ย เนี่ยเที่ยวก่อนไม่ได้กิน หืม หน่อยก็ซ้ำเที่ยวก่อนหน่วยใหญ่ไม่ได้กิน กินผู้เดียวแซ่บแซ่บ มาเที่ยวนี้ ตะปุติปิตะเมาะเตะแม่
โอ้ยหมักสีดาคือเพี้ยกินแต่ว่า มันสิได้กินบ่หมักสีดาดีไหม เฮ้ยหนิงได้หมักทุเรียนอีกทีติรอบนี้สองหน่วยเลยนะ
แม่ ลืมโทรศัพท์ว่าจะมารีวิวเนี่ยเขาให้รีวิวไอ้เบิ้งเนี่ย อยู่รถปะวะ ไม่น่ารถพุ่นละ
โอ้รอบนี้สองหน่วยเลยไหม
ไปเอาโทรศัพท์ก่อน
หึ
รอบนี้กูไม่พลาดสายตาหรอก อย่าหายนะ โทรศัพท์อยู่นี่ ทุเรียนไปใส่อีก
โอ้โห ว้าวโอ้ตาย โอ้หนามโอ้ โอ้ โอ้ย
โอ้ย โอ้ยทุเรียนกูไปใส่ ไปใส่อีกไปอีกไปอีก
โอ้ยหนึ่งลูก โอ้ยหนึ่งลูกโอ้ย โอ้ย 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 สองลูกโอ้ย โอ้ย อยู่นี่เด้อลูกหลาเด้อ
ทุเรียนกูเสียอีกแล้วกูไม่ได้กินแล้ว
ทุเรียนเจ้าเสีย
กูไม่ได้เสียงอ่ะกูไปเอาโทรศัพท์ เสียแล้ว
เสียอยู่ใส่
อยู่เถียงหน้าเนี่ยเถียงน้อยเนี่ย
รอบที่แล้วก็มาตูว่าทุเรียนเสียว่าโทษข่อย
เอ้าก็มีแต่มึงอยู่แถวนี้ไหม
ผมมีแต่ข่อยจะสนข่อยอยู่ใกล้เจ้าเนาะ
โอ้ยเนาะกูเสือดอกเนี่ยสองหน่วยเนี่ยกูจื้อได้ กูหากะแกะเนี่ยแกะออกจากกล่องนี่
สองหน่วยนี่นะ
เออ
ว้ายมันสิจื้อได้จังไดมันสิจื้อคักปานนั้นติ
สองหน่วยนี่แหละสองหน่วยเนี่ยออกจากกล่องมาหันไหม
ฮู้จังไดว่าสองหน่วยของเจ้า
เอ้า ซื้อมาสองหน่วยมาหันไหม
ซื้อมาสองหน่วย
เออ
ของข่อยก็
มันสองหน่วยพอดีเลยเนี่ย
สองหน่วยพอดีจังได
เฮ้ย
ของข่อยก็สองหน่วยพอดีคือกันของข่อยก็ออกลูกออกหลานของหันก็หน่วยใหญ่ของข่อยก็ออกอยู่พี่เด้ตัดเอาไปกินน่ะนะคือสร้างว่าของเจ้าของบ่
โอ้ย บ่แม่นดอกบ่แม่นดอก กูแท้
ของเจ้าจังไดของข่อย
บ่บ่ได้บ่แม่นเลยเนี่ยกองกูคักๆเลย หน่วยซ้ำนี่เนี่ยอันนั้นหน่วยซ้ำนี่น่ะเนี่ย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 
หน่วยซ้ำนี่
เออ
ของเจ้า
ของกูนี่แหละหาเก้ามานี่แม่
มันสุกหรอไป
บ่ทันสุกคักปานใดคออยู่กำลังมีดกรีดแง้มแง้มเมืองเนี่ย
ข่อยกับท่านข่อยกับท่านซีดวันมาเด้ คือเจ้าว่าของเจ้าบ่นี่ ของข่อยสุกกาต้นได้สองหน่วยนี่นะ
เอ้ยมันจะสุกยังได
เอาเอาจังซี่จังซี่จังซี่ข่อยก็เมื่อยกับเจ้านั่นว่าลักทุเรียนน่ะข่อยบ่ได้บ่ได้ลักบ่ได้ลัก
้
รอบที่แล้วก็ว่าข่อยลัก รอบนี้ก็ว่าข่อยลักอีก มันบ่ยุติธรรมจังซี่อันนี้ทุเรียนข่อยซื้อมาปีกว่านี่ รอบที่แล้วขึ้นหน่วยใหญ่อยู่พี่
โอ้ ย
อันนี้อย่าเฮ้ยเอามานี่เอามีดมานี่เอามีดมานี่
โอ้ย โอ้ย
เอามีดมานี่อย่ามาศูนย์
หุ่นบ้าโทษไอ้เสียอยู่แล้วไปเอาโทรศัพท์ก็เสียอีก
เฮ้ยข่อยก็มาจวบสมือยันคนเขารักจังซี่ละ
โอ้ย
เอาจังซี่จังซี่มันไม่ยุติธรรมเลยอ่าข่อยปัน
งุนงี้นะเนี่ยงุนงี้เนี่ยทุเรียนเสียนะงุนงี้เนี่ยนี่
ข่อยปันให้เจ้าข่อยปันให้เจ้าหน่อยนึง
ฮะ ทุเรียนกูปั่นให้กูหน่อยนึง
ว่าทุเรียนเจ้าจังได
หวาย กูซื้อมา
สิซื้อมาจังไหนของข่อยมันอยู่ในต้นข่อยมันจะว่าของเจ้าจังได
โอ้ย
โอ้ยพ่อใหญ่พ่อใหญ่หญิงเอาจังซี่จังซี่มามา สุกเลยนี่ เอาตัดให้ หน่วยน้อยเอาไป
โอ้ยเอาหน่วยน้อยวะนี่แม่
เอาจำนี่ซ้ำนี่แหละข่อยใจดีป่ะใดให้เจ้ากินข้าต้นนี่นะข่อย นะเห็นบ่
โอ้ย
ทุเรียนข่อยซับแป๊บเดียวขาดเลยเอาไปมีดนะมันจีว่าของเจ้าของเนี่ยไหนขึ้นค่าต้นคักปะนี่ว่าของเจ้าของ อุ้ยหลักฐานบ่แน่นหนาจะว่าข่อยลักจังใด
โอ้ย
เอ้ยไงนี่เอ้ยเนาะ
เสียเปรียบมันตลอด บักคาผากยอมเงยเนาะเงินก็เสียว่าที่ซื้อกินมาลักกันอีก